สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำตัวโน้ตนะครับที่มีความสำคัญมากๆนะครับในการเล่นคอร์ดหรือว่าเล่นโซโล่ก็ตามนะครับ นั่นก็คือโน้ตตัวที่สามนะครับ เพราะว่าโน้ตตัวที่สามเนี่ยจะเป็นตัวที่บ่งบอกความเป็น major หรือว่า minor นะครับ จริงๆมีที่สำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือตัวที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวตัวที่เจ็ดเราอาจจะอาจจะเอาไว้ในคราวหน้าก็ได้นะครับ วันนี้มาดูตัวที่สามกันแล้วกันนะครับ เวลาผมจำโน้ตตัวที่สามเนี่ยผมจะจำเป็นบล็อกบล็อกในแนวในแนวนอนนะครับ จริงๆก็มีหลายวิธีนะครับ แต่ว่าวันนี้ลองมาจำในวิธีแบบของผมดูนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นคอร์ด C นะครับ C major เซเว่น ก็ได้นะครับ จับงี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราจับฟอร์มนี้เนี่ยที่เป็นฟอร์มทาบเนี่ยผมจะจำง่ายๆว่าโน้ตตัวที่สามเนี่ยจะอยู่ที่สายสอง นะครับ จริงๆมีที่สาย C อีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ก็คือตัว E แต่ว่าถ้าเป็นฟอร์มนี้ผมก็จะจำไปอีกตัวเลยก็คือเป็นตัวที่สามนะครับ คือคือตัวนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะห่างๆแล้วก็เยื้องๆกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น minor นะครับ ก็จะหดลงมาเป็นตัวนี้ครับ ถ้างั้นหมายความว่านี่ก็เป็นคอร์ด C minor แล้วนะครับ ก็ย่อมาจากฟอร์มนี้ โอเคนะครับ สายที่ห้า ตัวสามจะอยู่สายที่สองนะครับ ถ้า major เป็นฟอร์มนี้ แต่ถ้าเป็น minor จะเป็นฟอร์มนี้ ฉะนั้นเราลองมาเล่นคอร์ดที่อยู่ในคีย์ C ดูนะครับ C นะครับ ตัวสามอยู่สายสอง D minor เห็นไหมครับ ตัวที่สามก็จะอยู่สายสอง แต่ว่าลดลงมาครึ่งเสียงนะครับ E minor เห็นไหมครับ เป็นฟอร์มเดียวกันหมดเลย โน้ตตัวที่สามก็จะอยู่ที่สายสอง เป็นฟอร์มนี้ F นะครับ F major ใช่ไหมครับ คอร์ดที่สี่ก็จะต้องห่างกันแบบนี้ G ครับ เป็นทาง major ต่อไป A minor ครับ พอ minor ปุ๊บก็ลดลงมา เห็นไหมครับ B minor เซเว่น flat ไฟว์ ก็จะเป็นฟอร์มนี้นะครับ ต่อไปไป C ก็จะเป็นฟอร์มนี้ ฉะนั้นผมจะจำไว้เลยครับ คอร์ด C D minor E minor F G A minor B minor เซเว่น flat ไฟว์ แล้วก็ C เห็นไหมครับโอเคอันนี้เป็นสายห้านะครับทีนี้ลองมาอีกสักเส้นหนึ่งไหมครับสายหก พอเราจับคอร์ดยกตัวอย่างเช่นคีย์ G นะครับคอร์ด G โน้ตตัวที่สามจะขึ้นมาอยู่ที่สายสามแล้วครับนี่ครับ พอตัว root ขึ้นไปสายหก ก็จะลดหลั่นมาเป็นสายที่สามฉะนั้นคอร์ด G ก็อาจจะเปลี่ยนนิ้วนิดนึงนะครับเป็นฟอร์มนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นโน้ตตัวที่สามแต่ถ้าเป็น minor จะลดลงไปจะอยู่ช่องเดียวกันเลยครับ ตัวที่สามตัว root จะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคฉะนั้นถ้าเป็นคอร์ด G ตัวที่สามก็คือตรงนี้ครับ ไปคอร์ด A minor นะครับ A minor เป็น minor ใช่ไหมครับก็จะต้องอยู่ช่องเดียวกันเป็นลักษณะนี้ นะครับตัว root ตัวที่สาม B minor ก็จะอยู่ช่องเดียวกัน ใช่ไหมครับพอ C ก็จะอยู่เยื้องๆกันครับ โน้ตตัวที่สามคอร์ด D โน้ตตัวที่สามครับ คอร์ด E minor โน้ตตัวที่สาม F sharp minor seven flat five โน้ตตัวที่สามครับคอร์ด G ครับ คู่กับ B ตัวที่สามโอเค เห็นไหมครับว่าสายห้าตัวสามจะอยู่สายสองแบบนี้นะครับถ้าสายหกตัวสามก็จะอยู่สายที่สามแบบนี้นะครับถ้าเป็น minor ก็จะลดลงมานะครับ สายที่หนึ่งก็มีนะครับลองฝึกดูได้ครับสมมุติว่าเป็น F ใช่ไหมครับ F major แน่นอนว่า ตัวสามก็จะลดไปอยู่สายหนึ่งแทนตัว root ก็จะอยู่สายที่สี่นะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับตัว root ตัวที่สามนะครับถัดไป G minor ก็แน่นอนครับเป็นฟอร์มนี้ A minor B flat C นะครับ D minor E minor seven flat five คอร์ด F ครับ เนี่ยครับเป็นตัวที่มีความสำคัญมากฉะนั้นพอเราคล่องโน้ตตัวที่สามแล้วเราก็ลองอตั้ง target ไว้ว่าเราจะเล่นโน้ตตัวที่สามของแต่ละคอร์ดไว้ก่อนนะครับคอร์ด C คอร์ด F คอร์ด G คอร์ด C อย่างเงี้ยครับแล้วลองเปลี่ยนฟอร์มดูนะครับทีนี้เราลองเล่น E ฟอร์มนี้ ฉะนั้น root ของเขาก็จะอยู่ที่สายหกถูกไหมครับโอเคคอร์ด C ไปคอร์ด F ไหมครับ ไปคอร์ด G ไปคอร์ด C เนี่ยครับเป็นการฝึกคิดฝึกทำโน้ตตัวที่สามแล้วก็ พอเราคล่องโน้ตตัวที่สามปุ๊บเวลาเราไปทำอะไรเช่นการ improvise หรือว่าการโซโล่หรือว่าการคิดเพลงจะทำให้เราง่ายมากขึ้นแล้วก็มีความเร็วในการเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาไป สู่การ improvise ที่ทำให้เรามีคุณภาพได้มากขึ้นนะครับยังไงลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูนะครับสำหรับการจำโน้ตตัวที่สามบนคอกีตาร์สวัสดีครับ